น้ำพริกอะไรนะ ไปครับกินข้าว สักจวด ไข่ทอดชะอม ไข่ไก่3 ฟอง ไข่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับปริมาณ ของชะอม ตีไข่ ไม่ต้องให้แหลกไม่ต้องให้ฟูคือตีให้มันแตกนิดนิดเดียว เพื่อ มันจะได้จับ มันจะได้จับกับชะอมแต่ถ้ามันตีจนฟูไปเลยเนี่ย คือ มันจะไม่ค่อยจับ มันจะไม่ค่อยจับกับชะอมนะครับ พอตีแตกสักพักหนึ่ง เราจะเพิ่งเอาลงทอด หมักไปก่อน หมักไปก่อน เช็คน้ำมัน ทอดชะอมปัญหาของทุกครัวเลยคือ ทอดแล้วมันไม่สุก ผมบอกไปเลยนะ ใจร้อนไม่ได้ ทอดชะอมนี่ต้องใจเย็นๆละเมียด ส้อมมีประโยชน์นะครับกับชะอมเนี่ย ส้อมถือว่ามีประโยชน์มาก เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ามีประโยชน์ยังไง ทอดใจเย็นๆนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คนไหน ที่เป็นความดันโลหิตสูง ก็ ฝากไว้ด้วยในการกินไอ้เจ้าชะอมเนี่ย เอาแต่พอประมาณนะผมเข้าใจแล้วว่ากินแล้วมันอร่อย มันจะหยุดไม่ค่อยได้ ผมก็เหมือนกัน แต่ ฝากไว้สุขภาพเราสำคัญความอร่อย กับโรคประจำตัว เนี่ยเห็นแล้วนะประโยชน์ของส้อมจิ้ม จิ้ม จิ้มแล้วน้ำมันมันจะร้อนขึ้นมา ใจเย็นครับ ใจร้อนไม่ได้กินดี ผมบอกไปเลย พอรู้ว่าน้ำมันขึ้นมาคราวนี้ เร่งไฟ พอเร่งไฟเสร็จ เราก็มาคุยกันต่อ ไหนเราลองมา คอมเมนต์คุยกันนะครับว่า ระหว่าง น้ำพริกทุกอย่างเลยนะที่อยู่ที่เรารู้จักเนี่ย น้ำพริกอะไร กินกับชะอมทอด ได้ อร่อยและเข้ากันนะในความรู้สึกของเพื่อนๆ แต่สำหรับผมนะ ในใจอ่ะมี เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ในคอมเมนต์ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า มันจะตรงกันไหม โอ้โห ถ้ามาอยู่ใกล้ๆนะ บอกได้เลยว่า โคตรอะ โคตรหอม โคตร โอ้ใช้คำว่าโคตรอะโคตรหอมหอมทั้งไข่หอมทั้งชะอม จินตนาการตามเลยนะ หั่นเป็นคำๆเอาน้ำพริกของโปรดที่เราชอบวางไว้บน เจ้าชะอมทอดอีกทีหนึ่ง สุดจะบรรยายครับ สุดจะบรรยาย ความอร่อยเนี่ย ธรรมชาติรังสรรค์มาแล้ว ว่าไอ้เจ้าชะอมทอดใส่ไข่เนี่ย มันกินกับน้ำพริกชนิดเนี้ยอร่อยมาก อร่อยมาก โอเค ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟ ก่อนจะเสิร์ฟ จะได้ยกจานลื่นๆหน่อย ไปครับ ทานข้าวกัน จัดเรียงตามยาว น่ากิน น้ำพริกอะไรนะ ไปครับกินข้าว